ทุกคนเราอยู่ที่อิตาลี เราจะมาชมฟาร์มแอปเปิ้ลค่ะ ว้าว ลูกใหญ่มากลูก ลูกใหญ่แห้งแอปเปิ้ลบุระว้าว แอปเปิ้ลว้าวสวนแอปเปิ้ลใหญ่มาก This one is too big. ลูกนี้ใหญ่มาก
Yummy. Mm.
ว้าวสวนแอปเปิลค่ะทุกคน อิตาลีเขาจะปลูกแอปเปิลขายแบบนี้นะคะ ว้าว สวยงามมาก ว้าว
That's Kaolak over there.
Yes.
You go see.
Yes, please.
He shows you back.
ต้นวอลนัทค่ะทุกคน นี่ ต้นถั่ววอลนัท คุณตาเขาเก็บวอลนัท แล้วเราก็จะเก็บ
C'est bon?
นี่ วอลนัท นี่ถั่ววอลนัท ถั่ววอลนัท ในที่สุดก็เจอต้นถั่ววอลนัททุกคน เราจะเก็บไปกินกัน ทุกคนเราเห็นคุณตาเขาเก็บอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้ต้นเราก็เลยวิ่งมา นึกว่าเป็นต้นถั่ว เอ้ยนึกว่าเป็นต้นเกาลักที่ไหนได้ เป็นต้นถั่ววอลนัทค่ะ คุณตาบอกเก็บเลย เก็บเยอะเท่าไหร่ก็เก็บเลย แต่เราเอามาแค่นี้ เอาไปกินที่บ้าน ถั่ววอลนัท เอาไปกินที่บ้านค่ะ คุณตาบอกเอากลับไปกินที่บ้านเลย ฉันมีเยอะมากมาเก็บได้เลย แต่เราเอาแค่นี้ อามาเร่ นะ
Yeah, yeah. Mm-hmm. Zwei. Mm-hmm. I take two. One is for me, one is for you.
โอเค
So we share together, yeah?
ครับผม ขอบคุณค่ะ Thank you. Yes, I have it.
Let's check and
อร่อย
That's yogurt with um,
Yogurt is nice.
yes, it's amazing.
Mine is very nice too.
แล้วเราก็ได้กินเจลาโต้ สวยมาก Maybe another side better. สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อิตาลีนะคะ เรามาดูโบสถ์ที่เหลือไว้แต่โบสถ์แล้วเขาก็สร้างสร้างที่นี่ขึ้นมาเพื่อทำเขื่อนค่ะทุกคนค่ะ เลสอะไรนะเลสันเซ <laughs> ชื่อเลสันเซค่ะ เราจะเดินเที่ยวกันนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ้งโบสถ์อันสวยงาม เหลือแต่โบสถ์ที่นี่มีเป็นบ้านเมืองเบิดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าเขาพังบ้านออกเบิด เขารื้อบ้านออกให้เหลือแต่โบสถ์อันเดียวอยู่ในน้ำแบบนั้น tourist มาเยอะมาก เราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เที่ยวอิตาลีไม่มีเบื่อค่ะ ทุกคนค่ะ เรามาดูโบสถ์กลางน้ำค่ะ อิตาลี เราอยู่ที่อิตาลีนะคะทุกคนค่ะ กลับมาจากออสเตรียจะกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์เราแวะเที่ยวอิตาลีก่อนนะ Tourist <laughs> นี่ที่ฉัน help
You're cold.
No, I just fake
The sun, it's okay. You see the
the color.
the water there it changed.
ที่นี่คือประเทศอิตาลีนะคะทุกคนค่ะ ทุ่งหญ้าสวยงาม อันนี้คือเขื่อนทำไอ้นั่นนะคะ เขื่อนทำกระแสไฟฟ้า แต่ว่าลมเย็นมากค่ะทุกคนค่ะ ลมเย็นหนาวมากเลยนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ เย็นเจี๊ยบไปเลย